땡땡 종이 울려오잖아. 어서 내게 와. 땡땡땡 오늘이 지나가기.
안녕하세요 우리는 SEONSU NAMJA입니다 วันนี้ก็กลับมาอยู่ช่วง SEONSULOG กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาแบบแปลกๆก็คือเรามากับกล้องหลังนั่นเอง ซึ่งผมก็ใช้งานคนในสตูเนี่ยถ่ายให้นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยก็บึ่งรถมาจากสตูเนี่ยมาที่ที่เราคุ้นเคยก็คือโซซู at สะพานควายนั่นเอง นั่นเพราะมันใกล้ที่สุดครับผม ผมพูดนานละไปพูดถึงรายละเอียดงานกันเลยดีกว่า มาน้องพาสโต
ครับ ก็ชั้นแรกนะครับจะเป็น Missing You ชยอนูนะครับ
ครับ
แล้วก็ชั้นที่ 2 จะเป็น HM The Red Carpet นะครับ
ก็ชยอนูก็คือ leader ของวง Monsta X นั่นเองนะครับ ส่วน HM เนี่ยก็คือฮยองวอนและก็ IM นะครับ ซึ่งก็เพิ่งผ่านวันเกิดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศเฟ่จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป
ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ กลับมากับร้านที่คุ้นเคย ซึ่งก็คือร้าน โซโซสเปซบาร์ โอ้ งานนี้ใช้ฉากเป็นม่านสีแดงนะครับ ก็ชั้น2เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นงานของชยอนู Monsta X นั่นเอง ชื่องานนะครับ มีชื่อว่า Missing You ชยอนู นี่ครับ มีรูปหัวใจปะปนไปด้วยครับ ก็แสดงถึงความคิดถึงของ แฟนคลับนะครับ มาที่ชั้น 3 นะครับ นี่ครับ รูปแรก ทุกคนน่าจะสงสัยกันแล้วว่าเป็นงานของใคร แต่ถ้าเกิดฟังจากต้นคลิปเนี่ย ก็จะรู้แล้วครับ นี่ครับ ซ้ายมือครับ ฮยองวอน และขวามือเป็น IM นั่นเอง มีรูปตุ๊กตาน่ารักมากเลยครับ หัวโตๆ อันนี้เป็นมีหูแมวด้วย มาครับ ตัดมากับโซนที่ เรียกว่าเป็น น่าจะเป็น signature ของงานนี้คือม่านนั่นเองนะครับ ทางผู้จัดงานเนี่ยมีการแบ่งโซนเป็นโซนหนึ่งเป็นของฮยองวอนแล้วก็โซนหนึ่งเป็นของ IM เลย นี่ครับตัดมาเป็นม่านสีเหลืองนะครับ ก็คือชื่องานเนี่ยชื่องานว่า HM The Red Carpet นะครับ งานเนี่ยก็เลยจะออกมาเป็นแนวที่มีม่านและก็ดูหรูหราประมาณนี้มีลูกโป่งสีทองเนี่ยครับฮยองวอนและก็ IM ทีมงานเรานี่แพนกล้องไปนี่เจอแต่ฉากม่านสีแดงสีทองครับ ซึ่งดูแพงมากครับ ตรงนี้เป็นด้านของ IM นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพักทิ้งให้ดูบรรยากาศเฟ่ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอน giveaway Giveaway ของงานนี้นะครับ จะเป็น Giveaway รวมเลยครับ ที่เป็น 3 member ฮยองวอน IM และชยอนูนั่นเอง มาที่ของหวานนะครับ ถือว่าเป็น signature ของร้านโซโซประจำเดือนกุมภาเลย มีสตรอเบอรี่กับเค้กครับ ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยจะเป็นคาปูชิโน่เย็น
อ่าวันนี้
นะครับ
พี่บุ๊กก็มา drop เราไว้ที่
อ่า
คาเฟ่หนึ่งย่าน
สิรินธรนะคะ
MRT สิริธรใช่หลังจากที่เรามาจาก
<chuckles>
โซโซสะพานควาย
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่ของดีโน่ครับ ดีโน่ Seventeen
ดีโน่เซเว่นทีนนะครับ
อิน นี่ เป็นมักเน่ของวงนะครับ
ครับผม
งานจัดที่ไหนครับพี่พาร์ท
ก็ Stay with you นะครับ
อืม
ร้านที่ มีไก่ขันนะ
<laughs> จากคลิปที่แล้ว
จากคลิปที่แล้วนะครับไปดูได้
ใช่ใช่ อืม ก็บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปกันเลย
ได้ครับ Stay with you นะครับกับงานของดีโน่ ถ้าเกิดมีการแพนกล้องเร็วเกินไปพวกเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีคนมาร่วมงานค่อนข้างจะเยอะ และเราก็ไม่อยากรบกวนคนอื่นนะครับ มุมแรกก็จะเป็นเอารูปมาตั้งนะครับแล้วก็มีกล่องของบงมาวางไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบงนะครับแล้วก็ดีโน่เดย์ อีชานเซเว่นทีนนะครับ รูปใหญ่นี่จะเป็นรูปดีโน่บนเตียงนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีโน่ในตอนเด็กนะครับ อันนี้จะเป็นอัลบั้มนะครับ มินิอัลบั้ม รูปนี้ก็จะเป็นรูปบน stage นะครับ อันนี้ถ่าย หัวมา ใส่หมวกกบ อันนี้เป็นรูปรวมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูป fansite นะครับ อันนี้เป็นมุมข้างหลังร้านนะครับ ก็เจอ X-Stand 1 ตัว แล้วก็จะใช้รูปเอามาวางเป็นช่องๆไปนะครับ อันนี้เป็นบันไดขึ้นชั้น2นะครับ ก็จะมี เป็นรูป แปะนะครับ รูปก็จะเน้นไปที่แนวเท่ๆหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องที่อยู่ชั้น2นะครับ โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะ giveaway นะครับ แล้วก็มี X-Stand อีก1ตัวนะครับ แล้วมุมนั้นก็จะเป็นมุมพัฒนาการของดีโน่นะครับ ส่วนมุมฝั่งนู้นก็จะเป็นวันเกิดนะครับ 11 เดือน 2 1999 ครับ มุมนี้ก็วางเป็นรูปหัวใจนะครับ มุมนู้น Happy Dino Birthday นะครับ อันนี้จะเป็น Giveaway นะครับ ก็จะมีโปสการ์ด การ์ด สโลแกน แล้วก็ cup sleeve ครับ
ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปรับน้องโป้แล้วก็น้องพาสเนี่ยจาก Stay With You เนี่ย แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับคาเฟ่สีชมพูก็คือ My Heaven Cafe ที่อโศกนั่นเอง ไปครับน้องโป้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ตอนนี้เรามาคาเฟ่ใครนะโป้
อ๋อของฮยอนแจกับยองฮุนครับ
อ๋อ The Boy นั่นเองชื่องานก็
เดอะบอยใช่แล้ว
La Rose Blanc นะครับ
ลองลองอืม
ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
ไปดูกันนะไปดูกันนะ
ว้าว ลาโรสบรองนะครับ เป็นงานของ ยองฮุนและก็ฮยอนแจเดอะบอยนั่นเองนะครับ ที่บอกไว้ต้นคลิป นี่ครับ มีลูกโป่งรูปดาวด้วย ว้าว คนมางานถือว่าเยอะมากครับ ซอนซูถึงต้องถ่ายในมุมสูงนะครับ เราก็จะพยายามเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ เป็นภาพ คาเฟ่นี้จะเน้นเป็นทางรูปคู่เป็นรูปใหญ่ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดแท็กที่เราบอกไปข้างต้นเนี่ยใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าทาง Twitter เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ นี่จะเป็นบริเวณชั้น2นะครับ มองรูปนะครับ อย่ามองสตาฟ ว้าว รูปเด็กน่ารักมาก <laughs> ถือว่าเป็นไทม์ไลน์นะครับ ตั้งแต่ ยังเป็นน้อนๆจนโตมาเป็น เติบโตมาเป็นฮยอนแจ แล้วก็ยองคุนในปัจจุบัน ว้าว หล่อมากนะครับ จากใจผมเลยครับ รูป P-Day ก็คือหล่อมากจริงๆ นี่เป็น standee นะครับ ชู2นิ้ว ตรงรูปตรงกลางเป็นรูปหัวใจ ถือว่าเป็นโซนถ่ายรูปที่ น่ารักจริงๆครับ โซนนี้จะเป็นรูปโพลารอยด์แขวนนะครับ นี่2นิ้ว คิ้วๆ น่ารัก ตัดมาในโซนห้องส่วนตัวนะครับ โอ้รูปนี้ผมจำได้น่าจะเป็น K-Contact ครับผม งานนี้ก็คือใช้รูปได้ถือว่าเยอะมากแล้วครับ แล้วก็เป็น รูปจากเรียกว่าแฟนไซต์ละกันด้วย ก็คือเป็นรูปที่ คนอาจจะไม่ค่อยเห็นกัน ถือว่า Exclusive มากๆจริงๆสำหรับงานนี้ และผมก็ติดใจเรียกว่า My Heaven Coffee ด้วยนะครับ คือร้านนี้เป็นร้านที่โทนสีของคาเฟ่เนี่ยออกแนวโทนพาสเทล ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกสบาย รู้สึก soft มากเวลามาคาเฟ่นี้ นี่ครับ ทีวี โอ้ เปิด K-Contact ด้วย มาที่ Give Away นะครับ กับกุหลาบขาวครับ Give Away นะครับเห็นแล้วครับ เป็นที่คั่นหนังสือ กิฟตอก สเปรย์แอลกอฮอล์ กล่องใส่เหรียญ และก็ cup sleeve นั่นเองครับ
หลังจากที่ผมผ่านที่คาเฟ่ My Heaven นะครับ ผมก็มาใกล้ๆ My Heaven ครับ ก็คือคาเฟ่ที่ชิดลม ชื่อว่า Eleven Ratio ซึ่งตอนนี้เมื่อกี้ผม drop น้องโป้ใช่ไหมรอบนี้ผมจะอัญเชิญน้องพาร์ทบ้าง สวัสดีครับ คุณมารอที่นี่แล้วคุณรู้ไหมครับคาเฟ่นี้ของใครครับ
ครับผม อ๋อแจฮยอนกับจอนนี่นะครับ NCT ครับ
ครับผมมันทูเซเว่นด้วย
Yeah.
ก็ชื่อแท็กของงานก็คือ JH เอ้ย JNJH นะครับ ก็คือจอห์นนี่และก็แจฮยอน 2022 ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศคาเฟ่กันเลย นี่เป็นคาเฟ่สุดท้ายของวันนี้แล้ว
คาเฟ่สุดท้ายของวันนี้นะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษมากเลยครับ ตัดเริ่มมาที่ลุค daddy ของจอนนี่และก็แจฮยอนนะครับ นี่ครับ จอนนี่นะครับ เปิดเข้ามา รู้สึกว่าคาเฟ่นี้จะใช้รูปสลับกันนะครับ มีทั้งแจฮยอนและก็จอนนี่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าถูกใจจอนแจ shipper ให้มากๆ นี่ครับ จอนนี่ก็มีลุคความเป็นฝรั่งนะครับ ความ Chicago boy ส่วนแจฮยอนนี่ visual ของแจฮยอนคือหล่อจริงๆครับ นี่นะครับ โซนบันได ก็ถือว่าเห็นไหมครับ สังเกตนะครับ เป็นรูปดอกทานตะวันกับดอกกุหลาบ ซึ่งทานตะวันเนี่ย ผมทราบว่าหมายถึงจอนนี่นั่นเอง ส่วนกุหลาบเนี่ยก็คือวันเกิดของแจฮยอน คือวันวาเลนไทน์ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมกันมาก นี่นะครับ เรียกว่าเรือแล่นเลยครับ <laughs> ครับผมตัดมาที่โซนข้างหลังร้านจะเป็น HBD JN กับ JH นะครับ เป็นตัวย่อชื่อของจอนนี่และแจฮยอนนั่นเอง นี่ครับ ถ้าสังเกตนะ เขาจะพยายามสื่อการวางรูปเนี่ยให้เป็นรูป เช่นรูปนี้นะครับ เป็นรูปหัวใจครับ ตรงนี้จะเป็นตุ๊กตานะครับ น่ารัก ตุ๊กตาบ้านมาสนั่นเอง นิตยสารที่แจฮยอนได้ลง ว้าว ตัวนี้เป็นโปสเตอร์นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น comeback ไหน นี่นะครับ ถือว่า taste ของจอนนี่และแจฮยอนเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ taste ดีมากนะครับ ด้านการถ่ายรูป หรือการใช้กล้อง การเล่นดนตรี Give away นะครับ ไล่มาจากซ้ายมือนะครับ เป็น photocard นะครับ แล้วก็เป็นโปสการ์ดเนี่ยครับ It feel like Christmas Happy Valentine Day หรือเป็นรูปของจอนนี่นั่นเอง มีสติกเกอร์ด้วย มีขนมแถมให้ด้วยนะครับ ถือว่าน่ารักมากเลย เครื่องดื่มนะครับ จำได้ว่าเป็นชากุหลาบครับ รสชาติอร่อยมาก
เป็นไงกันบ้างครับ ชอบบรรยากาศของคาเฟ่วันนี้ไหมครับ ทั้งหมด ก็เดี๋ยววันนี้พวกเราจะจากไปกับนี่เลยครับ Valentine Boy แล้วก็ Chicago Boy นะครับ
อ่า เย
เอ้ย
อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกันเยอะๆนะ
อ่า
ครับ ก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยว EP นี้เราจะมี part ต่อไปด้วยก็ให้ติดตามชมกันแต่ตอนนี้ซอนซูลาไปก่อน우리는 선수 남자입니
นาจออีมิด
자 입 니다
다
า
안 녕。
안 녕.